โบราณสถานภูปราสาท ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดม ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของป่าบนเทือกเขาพนมดงรัก ที่มีความอุดมสมบูรณ์ สภาพเด่นของพื้นที่ บริเวณภูปราสาท พบต้นตะแบกใหญ่ขึ้นเป็นกลุ่ม กระจายเป็นบริเวณกว้าง ด้วยลักษณะทรงพุ่มที่สวยงาม มีเรือนยอดเป็นรูปเจดีย์ เปลือกลำต้นมีรอยขรุขระเป็นหลุมตื้น โคนต้นเป็นภูพรชัดเจน ทำให้ทัศนียภาพโดยรอบภูปราสาทมีความงดงามมากยิ่งขึ้น
ป่ายอดโดมเป็นต้นกำเนิดของลำน้ำโดมซึ่งไหลผ่านอำเภอน้ำยืนอำเภอเดชอุดมอำเภอนาเยียและไหลสู่แม่น้ำมูลที่บริเวณปากโดมอำเภอพิบูลมังสาหาร ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่จึงได้จัดตั้งเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดมครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2520 และต่อมาได้มีการผนวกพื้นที่เพิ่มขึ้นในปีพุทธศักราช 2535 ปัจจุบันมีเนื้อที่ 140,845 ไร่หรือประมาณ 225.4 ตารางกิโลเมตร
นอกจากความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติแล้ว ในพื้นที่ป่ายอดโดม ยังมีมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญได้แก่ แหล่งศิลปะถ้ำภูอ่าง สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย กำหนดอายุประมาณ 2,000 ถึง 1,000 ปีมาแล้ว ซึ่งพบทั้งภาพเขียนสี และภาพแกะสลักบนผนังเพิงผา ภาพสลักนารายณ์บรรทมศิลป์บริเวณต้นลำน้ำโดมใหญ่ กำหนดอายุประมาณต้นพุทธศตวรรษที่ 16 รวมทั้งโบราณสถานภูปราสาทด้วย
จากการขุดค้นทางด้านโบราณคดีพบหลักฐานสำคัญได้แก่ชิ้นส่วนศิลาจารึกอักษรขอมโบราณชิ้นส่วนประติมากรรมรูปเคารพและภาพแกะสลักเทพนพเคราะห์หินทราย
จากหลักฐานที่พบ สามารถกำหนดอายุภูปราสาทได้ว่า น่าจะสร้างขึ้นในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 15 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 16 เนื่องในศาสนาฮินดูและมีการใช้งานมาอย่างต่อเนื่อง จนถูกทิ้งร้างไปในราวพุทธศตวรรษที่ 18 โบราณสถานภูปราสาท ในพื้นที่ป่ายอดโดม ซึ่งเป็นป่าอนุรักษ์ แสดงให้เห็นถึงการมีอยู่ร่วมกันของทรัพยากรทางธรรมชาติ และวัฒนธรรมที่อุดมสมบูรณ์ในบริเวณนี้ ความสำเร็จของการดำเนินงานเกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่ออนุรักษ์ไว้ซึ่งมรดกทางธรรมชาติ และวัฒนธรรมให้คงอยู่ สืบสู่ลูกหลานในอนาคตตลอดไป